เอมมี่อมรวรรณแท็กทีมคนบันเทิงร่วมเปิดเทวสถานบวงสรวงเบิกเนตรกุมารพรหม เรียกได้ว่าเป็นสายมูตัวแม่ของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับ sexy star เอมมี่อมรวรรณสิริกิติรัตน์หรือเอมมี่แม็กซิมพร้อมด้วยคนบันเทิงอาทิส่งธรรมพลอยกาบทอง ผู้จัดซีรีส์แสงส่องรัก ต้นทิติวัฒน์ผู้กำกับซีรีส์วายไอหลงไหนหนักแน่นรินโชตทอฝันไอนัชชา หรือทอฝันแม็กซิม หญิงอภิสรา แม่โรธนนันท์ผู้จัดซีรีส์ My Love นายเกษตรกร ปอนหนวลละอองดอนเสือ จากซีรีส์ My Love นายเกษตรกร บิ๊กเบิร์ดสายมู รวมทั้งนักร้องรุ่นอมตะสัญญาพรนารายณ์เจ้าของเพลงฮิตตลอดกาลอย่างสัญญาเมื่อสายัน พร้อมใจกันมาร่วมพิธีเปิดเทวสถานบวงสรวงเบิกเนตรกุมารพรหมโดยคุณฟองเบียร์ทตะริญญาสิริเลิศนวคุณ เจ้าของเทวสถานกุมารพรหมอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความอลังการงานสร้างของพิธีบวงสรวง และพิธีเบิกเนตรโดยพระอาจารย์ชื่อดัง ที่เมตตามาร่วมพิธีอย่างคับคั่งค่ะ ส่วนบรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้าง ไปติดตามกันเลยค่ะ
ใหญ่มากก็เบื้องต้นนะคะ การจะมีกุมารพรหมองค์นี้นะคะ ก็ฝันว่า กุมารท่านองค์เนี้ยค่ะ มานิมิตเข้าฝัน ก็เลยคิดว่า เอ๊ะทำไมกุมารอะไรมีสี่หน้า ก็เลยมาปรึกษาอาจารย์เหมราช อาจารย์คะทำไมถึงมี กุมารองค์นี้
อ๋อกุมารพระพรหมใช่ไหมกุมารสีหน้า
ทำไม
คือถ้าเกิดว่าย้อนไปก็เปรียบเสมือนว่ากลุ่มวิญญาณคือวิญญาณที่บริสุทธิ์อย่างกลุ่มที่เขากำลังจะเกิดและเขาไม่ได้เกิดก็จะไปอยู่ในชั้นปกครองของกลุ่มกุมารพรหมเพื่อที่จะมาเกิดเป็นดวงวิญญาณบริสุทธิ์ ก็คือถ้าเกิดว่าเขามาจุติตรงนี้ก็คือเป็นการไถ่บาปหรืออะไรต่างๆเป็นการสร้างกุศลและบุญ หากผู้ที่มาบูชาหรือการขอลูกขออะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาจุติได้ ประมาณนี้
ค่ะ
พี่ชัยล่ะคะ วันนี้แบบว่ามีชาวต่างชาติมาด้วย นะคะ
ครับ
เป็นยังไงคะ feedback การสร้างกุมารครั้งนี้
feedback ก็ดีมากเลยนะครับ
feedback ดีคือคนต่างชาตินะคะเขาเห็น เขามีความ ศรัทธาอยู่แล้วศรัทธาอยู่แล้วเกี่ยวกับ
ศรัทธาครับ
กุมารนะคะ ก็เขาเห็นก็แปลกดีว่าทำไมกุมารเป็นกุมารพรหม ก็เลย
จากหลายประเทศเลยใช่ไหมคะที่มา
มาจากต่างภาค
ครับมีมาจาก
มาทั้งประเทศจีนนะคะ มาเลเซียนะคะ แล้วก็ฮ่องกงไต้หวันค่ะ
ไต้หวัน
สิงคโปร์
สิงคโปร์ใช่ค่ะ
ครับหลังจากทำเนี่ย มีอภินิหารมีฝันมีนิมิตมีอะไรไหมที่ให้เห็นชัดๆเลย
นิมิตค่ะนะคะ นิมิต มาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ องค์ท่านสวยมากนะคะมาบอกว่า สร้างท่านเถอะอะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วมีมาพูดกันตรงๆมีให้เลข2ตัว 3 ตัวไหม
ให้หวยไหมให้อะไรไหม
ให้เบอร์ไหม
ให้โชคให้ลาภอะไร
ก็มีอยู่ค่ะก็มีบ้าง
ก็มีบ้างครับ
บอกไปบอกไปพรุ่ง
ค่ะ
ก็มีบ้าง
นี้จะได้รวย
ถูกไหม
ถูกบ้างถูกสิ
ถูกค่ะ
ถูกหวยเท่าไหร่คะบอกได้เลยค่ะ
บอกเลยเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
30 ล้านต้องมีค่ะพรุ่งนี้
ครับวันนี้ถือว่าสุดยอดพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง
ใช่
หลายๆองค์ดูเทปได้เลยมีหลวงพ่อดังๆหมดเลย
ใช่ค่ะ
เอมมี่ได้ข่าวว่าเมื่อคืนนี้ก็คือจะมางานนี้แล้วยังไงคะไหนเล่าให้ฟังซิมีเด็กตาม
ใช่ค่ะ ก็จริงๆจริงๆอะยังไม่เคยเห็นหน้าน้องกุมารเทพใช่ไหมคะแล้วก่อนลงมาก็คือคุยกับแฟนว่าเนี่ยกุมารองค์เนี้ยถ้าใครจะมาขอขอได้เลยนะเพราะว่าน้องเป็นกุมารเด็กซึ่งเราไม่เคยมีการคุยกันกับพี่หนุ่ยมาก่อนไม่เคยคุยกับพี่ฟองเบียร์มาก่อนก็คุยกันกับเต๋าสองคนว่าเนี่ยพ่อขอเลยเพราะว่าน้องเป็นกุมารเด็กนะแต่ว่าหนูยังไม่รู้เลยเดี๋ยวเราไปถามเจ้าของงานดีกว่าก็คุยกับพี่ฟองเบียร์ว่าพี่นี่เป็นองค์เด็กใช่ไหมพี่เขาก็บอกว่าใช่องค์เด็ก
อืม พี่ฟองเบียร์ ใช่ค่ะ
เป็นองค์เด็กค่ะคือก็สำหรับคนที่ เชื่อนะคะแล้วก็มีความศรัทธาเอมี่ก็มองว่า มาขอได้นะคะก็ขอในพื้นฐานที่มันจะเป็นไปได้เนาะแล้วก็เมื่อคืนเนี่ยก็รู้สึกเลยว่ามีแบบ พอเข้ามาข้างในค่ะเราจะรู้เลยว่า คนที่เคยพลั้งพลาดหรือผิดพลาดอาจจะมาได้เกิดไม่ได้เกิดเกือบได้เกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เขาก็มาบอกเอมี่เมื่อคืนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับถามคุณเอมี่นิดหนึ่งกุมารเห็นปุ๊บเนี่ยหน้าเหมือนใครเหมือนเจ้าของไหมดูดิ
เหมือนไหมคะ
น้องก็เอาจริงๆแล้วน้องกุมารรูปนี้นะคะจะเป็นหน้าในแบบโบราณมากๆนะคะจมูกโตก็คือขอทรัพย์ได้อันนี้เอมี่กล้าพูดและกล้าการันตีได้ว่าในเรื่องของทรัพย์ต้องให้เขาเพราะเข้ามาเนี่ยในตัวเอมี่เองก็รู้สึกได้เลย
ครับสุดท้ายเอมี่ฝากให้ท่านที่ชมทั้งในประเทศและต่างประเทศว่ามาไหว้แล้วมีอะไรบ้าง
ต้องให้เจ้าของฝากไหมคะ ค่ะให้พี่ฟองเบียร์ดีกว่า
ก็นะคะอันดับแรกนะขอโชคขอลาภอีกเรื่องหนึ่งค่ะขอลูกท่านเด่นเรื่องนี้ด้วยนะคะท่านเด่นเรื่องนี้ด้วย
ขอลูกนะ
ก็จะมีเป็นองุ่นนะคะหนึ่งพวงน้ำแดงแล้วก็
เพราะน้องชอบองุ่น
ใช่ค่ะองุ่นคือออกลูกดกไงคะ ใช่ค่ะมาขอลูกได้นะคะขอโชคขอลาภนะคะขอตำแหน่งนะคะได้หมดเลยค่ะ
โอเคไหม
โอเคไหม
ขอบคุณค่ะ
แคท
เดี๋ยวอินเสิร์ตก่อน